มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นซองใส่วิทยุ AILUNCE นะครับ HA1G นะครับ หรือว่า HA1G นะครับ ตัวนี้เป็นซองหนังนะครับ เป็นซองหนัง ลักษณะตัวหนังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ผมใส่ซองมันเป็นซองใหม่นะครับ ซองใหม่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใส่มาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นซอง ที่มีที่ชาร์จด้านหลังนะครับที่ชาร์จด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ที่ใส่หูฟังนะครับที่ใส่หูฟังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มหน้าจอแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเสียงนะครับเสียง การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็คุณก็ใส่ไปนะครับใส่ไปอย่างนี้ ใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บ ใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บ คุณก็สามารถใส่ด้านบนก็สามารถเนี่ยใส่ได้ ตรงรูตรงนี้ใส่อย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่ นี่อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ตรงนี้เห็นไหมด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ นี่เป็นที่ชาร์จนะครับใส่ที่ชาร์จได้ ตัวนี้เป็นไมค์นะครับตรงนี้เป็นแสงไฟที่เปิดเนี่ย เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซองใส่วิทยุนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ ถือว่าใส่ง่าย กันวิทยุเปี้ยนนะครับหรือว่านั้นนะครับเนี่ยด้านข้างก็เป็นปุ่มกดนะครับกดเนี่ย นะครับ เนี่ยเปิดวิทยุได้ เนี่ยงานดีงานละเอียดนะครับตรงนี้ ประมาณนี้เห็นไหม ก็มาดูกันนะครับ พอใส่ปุ๊บมาดู ด้านหน้า ด้านข้าง นี่นะครับด้านหลัง มีรู ด้านบนนะครับเห็นไหม ด้านบนนี่ ประมาณนี้ ที่ใส่สายคล้องนะครับ คลิปด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ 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 โอเคครับก็ประมาณนี้ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่